ป้า แหกกฎศาสนาป้าไม่สนับสนุนคนตื่นธรรมคืออะไรอะแหกกฎศาสนายังไงอะป้ารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนาบ้างล่ะป้ารู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยป้าตอบมาสิแล้วใครเป็นคนแหกกฎ ป้าได้ฟังหรือเปล่าแล้วป้ารู้เรื่องไหมว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไร พูดไปเรื่อยไงพูดไปเรื่อยยังไง อะไรพูดไปเรื่อยอะไรบ้างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ไม่เป็นประโยชน์ อะไรบ้างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ไม่เป็นอาจเป็นธรรม อะไรบ้างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ไม่เป็นการไม่เป็นการเป็นการไม่เตือนสติไหนพูดมาสิ เรื่องให้น้ำพระไง เรื่องให้น้ำพระทำไม ก็มันไม่จำเป็นถวายน้ำหิ้งพระเหรอไม่จำเป็นใครบัญญัติเราเป็นคนพูดเองนี่ป้าเป็นคนพูดนี่ว่าศาสนาใครบัญญัติตอบหน่อยวางน้ำบนหิ้งพระใครบัญญัติ ป้าตอบได้ไหมล่ะป้าลองตอบให้ฟังหน่อย ใครเป็นคนบัญญัติคนแรกเรื่องการวางน้ำถวายหิ้งพระ ใครบัญญัติป้าตอบได้ไหมล่ะถ้าป้าอ้างศาสนานะ ต้องยึดที่คำสอนพระพุทธเจ้า งั้นป้าตอบหน่อยพระพุทธเจ้าบัญญัติตอนไหนเรื่องการเอาน้ำไปตั้งถวายพระ ป้าตอบสิ ทำไมไปวัดวางดอกไม้ แล้ววางดอกไม้แล้วยังไงอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับน้ำหิ้งพระ ป้าตอบอันนี้ก่อนอย่าแถไถใครเป็นคนบัญญัติเรื่องวางน้ำหิ้งพระตอบ ทำตามใครตอบหน่อย พระพุทธเจ้าสอนตอนไหน ตอบไม่ได้แต่บอกว่าบิดเบือนศาสนาบรรพบุรุษ และบรรพบุรุษเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าไหม ระหว่างบรรพบุรุษกับพระพุทธเจ้าอ่ะ เราตั้งน้ำถวายพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าสั่งหรือเปล่าสอนไหม แล้วบรรพบุรุษคือใครอ่ะแล้วบรรพบุรุษรู้จริงหรือไม่รู้จริงรู้แบบป้าไม่ต้องรู้ดีกว่า คำถามคือบรรพบุรุษทำตามกันมาเขารู้จริงหรือเปล่าล่ะ ศึกษาในคำสอนพระพุทธเจ้าบ้างไหม พระพุทธเจ้าสอนอะไรรู้เรื่องมาหรือเปล่าตั้งน้ำถวายหิ้งพระรู้จักอริยสัจสี่ไหมป้า ป้าตอบอาจารย์หน่อยดิ ป้าบอกว่าอาจารย์เนี่ยบิดคนกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยบิดเบียนคำสอนพระพุทธเจ้าป้าลองตอบหน่อยว่าถวายน้ำหิ้งพระทุกวันเนี่ยป้ารู้จักอริยสัจสี่ไหม ตอบหน่อย ป้าถวายหิ้งพระตลอดชีวิตป้าเนี่ย เมื่อเลี้ยงเจ้าที่บ้านงานบวงสรวงง่ายๆ แล้ว พระพุทธเจ้าสอนไหมล่ะงานบวงสรวงอ่ะ ไหว้เจ้าที่เลี้ยงเจ้าที่พระพุทธเจ้าสอนไหม แล้วไหว้ทำไมเจ้าที่ไหนตอบสิ ตอบหน่อย จุดประสงค์ในการไหว้เจ้าที่เพื่ออะไร เลี้ยงเจ้าที่เลี้ยงเพื่ออะไรทำไมมันหางานทำไม่ได้หรือไงไม่มีเงินไม่มีปัญญาจะหางานทำ ไหว้เพื่อเฝ้าบ้าน ถ้าเฝ้าบ้านอย่าล็อกประตูบ้านนะ ไม่ต้องล็อกประตูบ้านให้เจ้าที่เฝ้า ไม่ต้องล็อกทำไมอ่ะ ขโมยขโจรเจ้าที่จัดการ มันปัญญาอ่อนนะ ไม่ได้เข้าใจหาเหวอะไรเลยแต่มาเที่ยวด่าชาวบ้านเขาว่าบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้า ที่พูดมามีตรงไหนที่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าบ้างไหนตอบมาสิ ไหว้เจ้าที่พระเจ้าสอนตอนไหนป้าเลี้ยงทุกปีหัวหมูไก่เป็ดเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตคนรอบครอบครัวเนี่ยเขาเรียกความโง่ การไหว้หรือการบูชาใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อแพะแมะแกะไก่ช้างวัวม้าลา ล้มตายคือสัตว์เดรัจฉานล้มตายการบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ป้าไม่รู้ตัวหรอว่าป้าตกนรกเนี่ย รู้ไหม ว่าการฆ่าสัตว์ล้มตายเนี่ยทำให้เกิดนรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยแก่ผู้ฆ่าแก่ผู้ไหว้ป้าไม่รู้หรอว่าป้าตกนรก พระพุทธเจ้าสอนเหรอให้ไปฆ่าแล้วมาเที่ยวบอกชาวบ้านเขาบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้า ป้านะไม่ใช่คนพุทธ ไม่ได้ถือในคำสอนพระพุทธเจ้าสักนิดหนึ่งก็ไม่มี มันมีด้วยเหรอไหว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองไปเอาความเจริญรุ่งเรืองมาจากไหน ความเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่กายวาจาใจในการกระทำถ้าการไหว้แล้วเจริญรุ่งเรืองได้จริงป่านนี้คนทั้งโลกมันจะมีใครเสื่อมจากอะไรได้มันจะมีคนจนในโลกนี้เหรอ ประเทศเราจะเป็นหนี้เหรอ ฮะมันจะมีคนลำบากลำบนเหรอป้า ไหนป้าตอบสิ ว่าการบูชาอ้อนวอนขอร้องฆ่าเป็ดฆ่าหมูเนี่ยไปบูชาสักการะเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยที่ป้าบอกว่าป้าทำทุกปีเนี่ย ฮะพระพุทธเจ้าสอนเหรอให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ แต่ป้ากลับไปฆ่าสัตว์ มันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าตรงไหนในป้าตอบสิตรงไหนที่เรียกว่าคำสอนพระพุทธเจ้า การฆ่าสัตว์เพื่อการบูชา การบนบานศาลกล่าวเพื่อความเจริญของตัวเองเนี่ยไปเอามาจากไหนพระพุทธเจ้าสอนตอนไหน มาเที่ยวกล่าวหาคนอื่นว่าเขาบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าตัวเองนะไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าสักคำ ขอโทษที่ป้าตามกันมาช้านานป้าฟังที่สอนมาป้าเลยงง ทำไมพูดตรงข้ามอ้าว มันต้องพูดตรงข้ามสิก็ของมันผิดกับถูกมันตรงข้ามกันอยู่แล้วความเลวความชั่วมันตรงกันเหรอ ความดีกับความชั่วมันตรงกันเหรอมันอันเดียวกันเหรอความเลวก็ความเลวความดีก็ความดีเวลาพูดความดีมันก็ต้องตรงข้ามกับความเลว เวลาพูดความเลวมันก็ต้องพูดตรงข้ามกับความดี เวลาพูดความเห็นถูกต้องกับความเห็นผิดมันก็ต้องพูดตรงข้ามกันสิมันจะไปพูดเข้ากันได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นความเห็นผิด ใช่หรือเปล่าการจะพูดความเห็นถูกต้องมันก็ต้องพูดตรงกันข้ามกับความเห็นผิด มันจะมาพูดเข้ากันได้ยังไงมันก็ต้องตรงกันข้ามกันสิเพราะมันเป็นศัตรูหมู่อาฆาตต่อกัน อย่ามีความเห็นผิดอย่างนี้เปลี่ยนความเห็นตัวเองใหม่นะ คิดว่าการล้มตายของสัตว์เดรัจฉานเป็นความร่ำรวยของตัวเองเนี่ยช่วยกรุณาคิดใหม่นั่นไม่ใช่คำสอนพระเจ้าเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นเครื่องขวางกั้นต่อปัญญาเป็นเครื่องขวางกั้นต่อการเกิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป รู้ไหมว่าการบูชาแบบนั้นจะเป็นไปเพื่อการตาย แล้วนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ไม่รู้เลยเหรอ แล้วเลี้ยงแม่ย่า แม่ย่านางรถป้าเท่ากับเสียเงิน เสือเครื่องเส้นฟรีเหรอคะอ้าวก็ฟรีไหมล่ะ ป้ากำลังตอบตัวเองให้ได้สิไหว้ทุกปีเนี่ยไหว้รถมันได้หาอะไรขึ้นมาบ้าง ค่าน้ำมันเครื่องยังต้องจ่ายไหม ไหว้รถทุกปีเนี่ยแม่ย่านางรถมันมาเติมน้ำมันให้ฟรีไหมล่ะ ไม่แล้วเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล่ะแม่ย่านางรถมันมาจ่ายค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ไหม ไม่อ้าวเวลาเปลี่ยนยางล่ะแม่ย่านางรถมันมาจ่ายค่าเปลี่ยนยางให้ไหม ไม่ แล้วเวลารถมันเสียแม่ย่านางมาซ่อมรถให้ไหม ไม่เวลารถชนนะแม่ย่านางมาเคลมประกันให้ไหมหรือว่าบริษัทประกันมาเคลมให้ บริษัทประกันเคลมให้เอาแล้วอย่างนี้มันเรียกว่าฟรีไหมล่ะ คิดเอาสิว่าฟรีหรือเปล่าได้อะไรมาบ้างจากการไหว้เสียเงินไปได้อะไรกลับคืนมาตอบให้ได้สิ ไม่มีอ้าว แล้วป้ารู้หรือยังมันไหว้ฟรี พระพุทธเจ้าสอนเหรอเรื่องแม่ย่านางรถไปสอนตอนไหน ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลแต่ป้ากำลังจะบอกว่าแม่ย่านางรถเนี่ยบันดาล เพราะเราเนี่ยซื้อของไหว้แม่ย่านางรถ แล้วแม่ย่านางรถจะปกปักรักษาคุ้มครองให้เราขับรถปลอดภัย ถ้ามันขับรถปลอดภัยได้จริงจากการไหว้คนในโลกนี้มันจะมีการตายกันเหรอมันจะมีบริษัทประกันไม่ทำหาอะไรล่ะ ใช่หรือเปล่า จะมีบริษัทประกันทำไมก็ไม่ต้องทำบริษัทประกันสิก่อนออกจากโชว์รูมรถอ่ะ ก็ถามเลยแม่ย่านางชื่ออะไรใส่ชุดสีอะไรจะได้ไหว้ถูก จะได้ให้แม่ย่านางเนี่ยป้องกันรถได้ไม่ต้องไปทำประกันไม่ต้องไปเสียเงินประกันเดือนปีนึงเป็นหมื่นๆจะไปเสียทำหาอะไรให้แม่ย่านางเนี่ยแหละเป็นนายประกัน ให้แม่ย่านางเนาะแต่แหละเป็นตัวป้องกันเป็นกันชน รอดพ้นจากความตายไม่ต้องมีอุบัติเหตุบนท้องถนน แล้วก็ไหว้มันได้เต็มที่เลยลองดู เลิกบริษัทประกันในประเทศไทยไม่ต้องมีเจ๊งไปให้หมด ใช่หรือเปล่า นี่อาจารย์ไม่ได้ด่าป้านะ อาจารย์พยายามจะพูด ให้ป้าเข้าใจ ใช้คำว่าป้าถ้ามันมีคำว่าป้ามาก็เลยเรียกว่าป้าแต่ความเป็นจริงเนี่ยคนหลงผิดทุกคนในโลกมันมีแบบนี้ ไม่ใช่ไม่มี ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์แค่หยิบคำถามป้ามาเพื่อตอบคำถามนะอาจารย์ไม่ได้ว่าป้านะ ให้เข้าใจใหม่คนเห็นผิดแบบนี้มันมีอยู่ในโลกมันมีอยู่มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วว่ามีความเห็นผิดเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความเห็นผิดแก้ใหม่ คนเรามันเริ่มต้นเห็นถูกต้องได้เท่านั้นแหละ เราลองพิจารณาตามหลักความเป็นจริงดูสิว่ามันได้หรือเปล่า มันไม่ได้มันไม่มีใครบันดาลอะไรได้ แล้วการไปเอาชีวิตสัตว์เนี่ยมาเป็นการไหว้การบูชาการบวงสรวงแล้วคิดเอาเองว่าจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยาก ถ้าในทางกลับกันล่ะมันมีคนที่สูงกว่าเราแล้วก็คิดว่าเอามนุษย์มาบูชา แล้วจะเกิดความรุ่งเรืองแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเราจะยินดีในการตายเพื่อการเจริญรุ่งเรืองนั้นไหมล่ะ ก็คงไม่ยินดีเช่นเดียวกับสัตว์เดรัจฉานมันก็คงไม่ยินดีต่อการตายนั้นเช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นความเห็นผิด ดังนั้นการบูชาการอ้อนวอนขอร้องยิ่งหนักเข้าไปอีกคือการเอาชีวิตสัตว์มาเป็นเครื่องบูชาสักการะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการบูชานั้นพระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย การบูชานั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าการบูชายันเนี่ยหรือยันเนี่ยคือการบูชาสิ่งใดก็ตามเนี่ยมีผล คำว่ามีผลหมายความว่าอะไรมีผลแน่นอนการบูชามีผลผลอะไรผลในการนำไปสู่การเกิดในนรกเดรัจฉานเปรตนั่นนะผลจากการบูชาที่นำสัตว์มาเป็นการบูชามีเอาสัตว์มาเป็นเครื่องสังเวย นี่ผลคือไปเกิดในนรกเดรัจฉานเปรตโน่น ไม่ใช่ผลสุคตินะ แก้ไขความเห็นตัวเองใหม่เปลี่ยนตัวเองได้ กลับมามีความเห็นถูกต้องแล้วมาศึกษาในคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องการตั้งน้ำหิ้งพระไม่ได้ผิด แต่ไม่จำเป็นต้องทำไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าไม่ถวายแล้วจะเกิดความกังวลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตจะล่มจมไม่มี ใครเป็นคนทำให้ชีวิตล่มจมล่ะ จุดประสงค์ในการถวายน้ำเพื่อเป็นอามิสบูชาไม่ใช่เหรอ แต่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติชัดเจนอามิสบูชาหรือการบูชาด้วยน้ำด้วยข้าวเนี่ย การบูชานั้นไม่ถึงแก่พระองค์ ไม่ได้แก่สัมมาสัมพุทธะ เป็นเพียงแต่อามิสบูชาแต่การบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดคือบูชาด้วยอะไรปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรรักษาศีลห้า ฝึกเจริญเมตตา ฝึกเจริญอานาปานสติ นั่นต่างหากคือความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นั่นต่างหากคือการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด ละทิ้งความเห็นผิด ละเว้นมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา นี่ เปลี่ยนความเห็นใหม่มาศึกษาในคำสอนพระพุทธเจ้านี่เข้ามาทุกวันนะป้านะ สงสัยอะไรเข้ามาถามนี่เสียงอาจารย์ดังแบบนี้เป็นเรื่องปกติแต่อาจารย์ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรป้านะ ให้ป้ามาทุกวันจะได้เกิดความเห็นถูกต้องแล้วป้าลองพิจารณาตามที่อาจารย์พูดว่ามันจริงไหม แล้วเราเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าเดินตามศาสดาเราไม่ใช่เดินตามใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้รู้จริง เราต้องเดินตามคนที่รู้จริงคือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะ เดินตามพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้อบรมสั่งสอนบุรุษ ไม่มีใครยิ่งกว่า ไม่จำเป็นต้องพูดครับอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไป ไม่จะพูดแล้วไม่พูดแล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ไม่พูดแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าอะไรถูกผิดต้องพูดสิ ไม่พูดแล้วใครจะรู้ได้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลจะบอกไม่ควรพูดได้ยังไง เดี๋ยวก็โถนตีปากก็ให้ ก็เพราะไม่พูดนี่ไง มันเลยไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรเป็นความเห็นผิดอะไรเป็นความเห็นถูกต้อง อย่ามามีคำพูดแบบนี้นะคนอื่นเขาพูดทำไม่ใช่ไปบอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดหรอกก็โถนตีปากเขาให้ จะได้หยุดพูดสักที มันขวางธรรมไอ้พวกนี้ ไปห้ามผู้อื่นกล่าวธรรมห้ามให้ผู้อื่นให้ทาน อย่าให้คนอื่นอย่าห้ามใครให้ทานการพูดนี้เป็นการให้ธรรมะเป็นทาน ทำให้คนที่มีความเห็นผิดอยู่กลับมามีความเห็นถูกต้องละทิ้งความเห็นผิดเขาจะได้เข้าใจได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เราไปห้ามผู้อื่นให้ทานไอ้คนเนี่ยไม่ควรคบ พระพุทธเจ้าบอกบุคคลใดก็ตามห้ามใครให้ทานบุคคลนั้นขึ้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร อย่าไปคบ คบไม่ได้ คนกำลังพูดให้คนห้ามคนเสียจากความเห็นผิดห้ามคนเสียจากบาปจากชั่วจากเลว ให้กลับตัวกลับใจใหม่แล้วบอกอย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นความเห็นถูกต้อง กลับไปห้ามเขาว่าไม่ต้องพูด มันใช้ได้เหรอ ป้าซื้อหัวหมูไป740 2หัวพันกว่าเล่าอีกนั่นน่ะมันทำให้สัตว์ล้มตายป้าเห็นไหมนะมันเบียดเบียนสัตว์ เราเอาชีวิตมันมาเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการที่ทำให้เราชีวิตเราไปคิดเอาเองว่าชีวิตเราจะเจริญได้ เห็นไหมน่ะมันเป็นความเห็นผิดไหมล่ะเราไปเบียดเบียนชีวิตเขาเขาเต็มใจในการมาทำให้ชีวิตเราเจริญหรือเปล่าก็เปล่า พระพุทธเจ้าเลยสอนไงว่าการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ทำให้สัตว์ได้ยากมันนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนเนี่ยเบียดเบียนสัตว์เนี่ยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อโรคภัยไข้เจ็บ แต่ทำไปแล้วทำยังไงช่างมันจบไปแล้วสำรวมระวังในปัจจุบัน ไม่กลับไปทำอีกป้าเลิกทำซะฆ่าสัตว์มาหรือไปสั่งให้เขาฆ่าก็ตาม แล้วเอามาถวายเอามาบูชาเลิกทำ ไม่ต้องทำ ชีวิตเราเจริญจากกายวาจาใจเป็นตัวกระทำเป็นตัวรับผลจากการกระทำ เราอยากมีเงินเราต้องทำงาน เราอยากมีรายได้เราต้องออกไปหาเงิน เราอยากมีคนพูดจาดีกับเราเราต้องพูดจาดีกับเขา เราต้องคิดดีพูดดีทำดี มีความซื่อสัตย์สุจริต นี่คือความเจริญหนทางในการเจริญ ไม่ใช่ไปไหว้บูชาอ้อนวอนขอร้องอะไรที่จบไปแล้วปล่อยให้มันจบไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ การกระทำมันแก้ไขได้เราสามารถเปลี่ยนวาจาเราได้เราสามารถเปลี่ยนใจเราได้เราสามารถเปลี่ยนการกระทำเราได้ เราเคยผิดศีลก็เปลี่ยนให้ตัวเองถูกศีลได้ สำรวมระวังในศีลได้เราเคยทำชั่วทำเลวมามากมายแค่ไหนก็ตามเราก็สามารถเปลี่ยนตัวเองมาให้เป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองเป็นคนดีได้ องคุลิมานฆ่าคนตายมาตั้งกี่คน999คน แต่วันหนึ่งเขาได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วเขาเปลี่ยนความเห็นผิดตรงนั้น เขาก็สามารถสำเร็จบรรลุเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันได้ หน้าที่เราคือเราจะเปลี่ยนไหมล่ะ จะเปลี่ยนตามความเห็นพระพุทธเจ้าไหมล่ะใครปฏิบัติตามความเห็นพระพุทธเจ้าได้ความเจริญจะเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น แต่ใครยังยึดมั่นถือมั่นในความเห็นผิดก็รับผลจากการกระทำของตัวเองไปในความเห็นผิดนั้น เราต้องพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลหลักสัจจะความจริง มันไม่มีอะไรได้มาลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยนั่นคือคำสอนพระพุทธเจ้า ทุกอย่างที่เราได้มาล้วนแล้วแต่เราต้องไปลงมือกระทำทั้งสิ้นทางกายวาจาและใจ ไม่มีการกระทำจะมีผลอะไรได้ยังไง ไม่มี เราอยากได้บ้านเราไปบนบานศาลกล่าวไม่มีทางได้บ้านเราต้องไปทำงาน ขวนขวายทำความเพียรหาเงินหาทองมาจึงมีบ้าน เราอยากมีรถเราต้องไปทำงานหาเงินหาทองเหนื่อยยากแสนลำบากจึงได้รถมา ตากเหนื่อยตากน้ำหาเลี้ยงชีพ หาเลี้ยงชีพด้วยปีแข้ง ด้วยความเหนื่อยยากนั่นจึงได้มา การบูชาอ้อนวอนขอร้องพวกนี้จึงเป็นไปเพื่อ ความเห็นผิด แก้ไขตัวเองใหม่เปลี่ยนความเห็นตัวเองใหม่เริ่มศึกษาในคำสอนพระเจ้าแล้วทิ้งความเห็นผิดพวกนี้เสีย ศึกษาไปเรื่อยๆจะเริ่มเข้าใจเองว่าแม้เราไม่ไหว้ความเจริญก็ยังอยู่ถ้าเราเข้าใจตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราเชื่อในหลักคำสอนพระเจ้า ถ้าเรายังไม่เชื่อในคำสอนพระเจ้าเรายังไหว้สิ่งนู้นสิ่งนี้ ทั้งๆที่มันขัดแย้งคำสอนพระเจ้าโดยตรงแสดงว่าเรายังไม่อย่างลงมั่นอย่างเรายังไม่อย่างลงมั่น อย่างไม่หวั่นไหวในพระเจ้าแสดงว่าเราไม่ได้ศรัทธาเคารพในพระเจ้าเลย เราบอกว่าเรารักศรัทธาพระเจ้าเราเอาน้ำเอาข้าวมาถวายหิ้งพระ แสดงว่าเราไม่ได้ศรัทธาในคำสอนแต่เราศรัทธาในตัวพระพุทธรูป เราศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูป เราศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นประเพณีปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทำต่อๆกันมา แต่เราไม่เคยรู้หลักคำสอนพระเจ้าเลย นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำ เพราะว่ายน้ำว่ายข้าวบูชาด้วยข้าวด้วยของแต่กลับไม่เคยรู้หลักสัจจะความจริง ไม่เคยรู้คำสอนพระเจ้าแม้แต่คำเดียว การที่เราจะศรัทธาใครสักคนหนึ่งเราต้องได้ยินได้ฟังในคำสอนของเขาแล้วนำคำสอนของเขาไปปฏิบัติตามไปรู้ตาม เราจะได้เป็นผู้ที่เรียกว่าประเสริฐเช่นเดียวกับผู้ที่เราศรัทธา เพราะฉะนั้นคนที่มีศรัทธาจริงจะเข้าไปนั่งใกล้ จะอยากฟังอยากได้ยินได้ฟังว่าเขาพูดอะไรเขาสอนอะไรนั่นจึงเรียกว่าศรัทธา เพราะฉะนั้นเราจะต้องศรัทธาอย่างถูกต้องอะไรที่มันจบไปแล้วจบไป เราแก้ไขใหม่ เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ความเจริญจะเกิดขึ้นแก่เรานรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยจะพ้นจากเราไปได้ขอแค่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา เปลี่ยนความเห็นผิดเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับคำสอนพระเจ้า พวกเราเนี่ยมันหลุดจากคำสอนพระเจ้าไปแต่เรียกตัวเองว่าเป็นศาสนาพุทธเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ศรัทธาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เคารพนับถือต่อพระศาสดา แต่ไม่เคยเคารพต่อพระธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสอน ไม่เคารพต่อกฎระเบียบที่พระองค์ทรงวางหลักวางเกณฑ์เพื่อให้เราเดินแล้วพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยไปได้ เรากลับไม่ปฏิบัติตามคำสอน เรากลับปฏิบัติไปปฏิบัติในเรื่องนอกแนว ไปปฏิบัติในความเห็นผิดที่โลกเขาทำตามๆกันมาแต่ไม่เคยไปตรวจสอบว่ามันผิดหรือถูก แล้วสิ่งที่เขาปฏิบัติกันในโลกก็กลับกลายเป็นว่าเป็นการขัดแย้งกับคำสอนพระเจ้าโดยตรง นำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนำไปสู่ความเห็นผิดขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพาน ขวางกั้นต่อปัญญาทำให้ปัญญาทรามปัญญาเศร้าหมอง มีความเห็นถูกต้องไม่ได้มีความเห็นผิดต่อไปเรื่อยๆเมื่อมีความเห็นผิดทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้ปัญญาก็เกิดขึ้นไม่ได้ความรู้แจ้งก็เกิดขึ้นไม่ได้การปฏิบัติในคำสอนพระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้นไม่ได้การปฏิบัติเพื่อตัวเองพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะยังมีความเห็นผิดอยู่เต็มหัวอกหัวใจ กลับมาศึกษาในคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นใหม่ แค่แก้ความเห็นผิดแล้วเดินตามศึกษาตามไปยังไม่ลงใจไม่เป็นไรศึกษาไปก่อน สงสัยอะไรมาถามถามแล้วแก้ไขความเห็นผิดไปพิจารณาตามว่ามันจริงหรือเปล่ามันใช่ว่ะ พิจารณาไปอย่าเพิ่งแอนตี้อย่าเพิ่งขวาง อย่าเพิ่งมาบอกว่ามันไม่สอนไม่ถูกต้องตามหลักประเพณีมันแย้งกันไปหมดไม่ต้องยังไม่ต้องคิดอย่างนั้น คิดใคร่ครวญตามความเป็นจริงก่อนว่ามันจริงอย่างที่อาจารย์พูดหรือเปล่า ลองพินิจพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลก่อนว่ามันจริงอย่างนี้ไหมมันใช่ไหมในชีวิตเราไม่ต้องไปคิดไกลไม่ต้องไปมโนเพ้อพบ พิจารณาด้วยตัวเราเองได้เลยคิดตามได้เลยแล้วกลับเข้าไปหาตัวเองว่าเราเป็นอย่างนี้จริงไหม การได้มาสิ่งสิ่งหนึ่งเราสำเร็จได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถได้ลูกได้ผัวได้เมียได้ข้าทาสกรรมกร ญาติสาโลหิตมาด้วยเหตุปัจจัยไม่ใช่เพราะใครบันดาลไม่ได้มาเองลอยๆไม่ได้เดินเข้ามาในบ้านลอยๆแต่เพราะเราไปลงมือกระทำเมื่อลงมือกระทำจึงได้มา นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้านอกเหนือจากนี้ไม่ใช่คำสอน กรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลจำไว้ไม่มีใครบันดาลได้นอกจากเราไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเราเอง ผมขายปลาทำปลามาทั้งชีวิตแบบนี้บาปหนักไหมครับมันเป็นธุรกิจครอบครัวมันก็เป็นการพรากชีวิตเป็นปาณาติบาต ถ้าเรายังเลิกไม่ได้ก็ ทำมรรควิธีอื่นไปก่อนเช่นรักษาศีลห้า ข้ออื่น ฝึกเจริญเมตตาฝึกอานาปานสติ ทำกรรมใหญ่ที่หนักกว่า ฝ่ายกุศลให้หนักกว่า แล้วป้าเลี้ยงไก่บ้านขายป้าบาปไหม ถ้าป้าเลี้ยงขายให้เขามาให้มันไปตายอย่างเงี้ย มันก็บาปอยู่แล้วแต่ถ้าป้ายังหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่เป็นไรป้าไปทำกุศลส่วนอื่นก่อน ไปฝึกเจริญเมตตารักษาศีลข้ออื่น ฝึกนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกตัดความคิดทุกอย่างทิ้งตัดอกุศลทุกอย่างออก ฝึกตัวเนี้ย เพราะว่ากรรมเนี่ยมันคือการกระทำ ทุกอย่างที่เป็นการกระทำมาเรียกว่ากรรมทั้งหมดกระทำดีก็เป็นกรรมฝ่ายดีกระทำชั่วก็เป็นกรรมฝ่ายชั่ว กรรมตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งผลก่อน ถ้าป้าอยากให้กรรมดีมันส่งผลก่อนป้าต้องทำกรรมดีเยอะๆแม้ป้าจะยังทำกรรมชั่วอยู่ก็ตามแต่กรรมชั่วเนี่ยจะรอไปก่อนยังส่งผลไม่ได้เพราะอะไรป้าทำกรรมดีใหญ่กว่าหนักกว่า เพราะฉะนั้นการทำกรรมดีที่ฝ่ายมากหนักกว่าศีลห้าคืออะไรเจริญเมตตา ฝึกเจริญเมตตาให้สัตว์ที่ฆ่านั่นแหละที่มันตายนั่นแหละ ฝึกเจริญเมตตาให้ครอบครัว ฝึกเจริญเมตตาให้ทั่วแดนโลกธาตุฝึกเจริญเมตตาให้นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา จะรู้จักไม่รู้จักศัตรูหมู่ฆ่าเจริญเมตตาเผื่อเขาให้หมด ปรุงแต่งจิตในใจนั่นกรรมหนัก ตัวนี้จะส่งก่อน ฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับลมหายใจไม่ไปคิดอย่างอื่น หลุดไปคิดปุ๊บกลับมารู้อยู่ที่พุทโธหลุดไปคิดปุ๊บอยู่กลับมารู้ที่ลม ทิ้งความคิดความคิดทุกอย่างไม่คิดจะคิดเฉพาะพุทโธคำเดียว บังคับไว้ไม่ให้คิดให้รู้อยู่แค่นี้เนี่ยกรรมหนัก คิดแล้วไม่คิดแล้วหรือพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรเที่ยงทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม ทุกอย่างมีความแปรปรวนมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา นี่หนักที่สุด เราสร้างกรรมหนักๆฝ่ายกุศลไว้ มันไม่ได้ล้างนะให้เข้าใจตามหลักเกณฑ์นี้มันไม่ได้ล้างแต่รอ เราจะได้กรรมฝ่ายกุศลก่อนกรรมฝ่ายอกุศลรอไปก่อนรอไปยาวๆถ้าเราสร้างกรรมหนักอย่างนี้ไปเรื่อยๆกรรมหนักฝ่ายกุศลเรื่อยๆกรรมหนักฝ่ายกุศลจะส่งก่อนไอ้กรรมฝ่ายอกุศลเนี่ยรอไปก่อน แต่ถ้ากรรมอกุศลมันหนักกว่าเพราะเราหยุดสร้างกุศลหรือสร้างกุศลไม่เป็น กรรมหนักฝ่ายอกุศลจะส่งก่อน นี่ไงไม่มีใครบันดาลทำยังไงไปสร้างเอาเองไปทำเอาเอง นั่งสมาธิก็ต้องทำเอง หนีกรรมก็ต้องหนีเองให้กรรมรอไปก่อนจะเอากรรมดีส่งผลก่อนก็ต้องไปสร้างเองใครบันดาลไม่ได้ ไปจุดธูปอ้อนวอนขอร้องให้ใครแก้เรื่องนี้แก้ไม่ได้ เราต้องแก้การกระทำที่ตัวเราเองคือการกระทำทางกายวาจาใจ อะไรรู้แล้วว่าผิดเลิกทำซะอะไรถูกทำไป อะไรผิดแต่ยังทำไม่ได้เพราะเป็นอาชีพในปัจจุบันแต่รู้แล้วว่าอาชีพฉันเนี่ยมันเป็นมิจฉาอาชีพเป็นอาชีพที่ทำไปสู่ความล้มตายของสัตว์ เรารู้แล้วว่าผิดแต่ยังต้องทำอยู่ไม่เป็นไร ทำข้ออื่นที่หนักกว่าไปก่อนแล้วตั้งเจตนาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งมีอาชีพอื่น ตั้งเจตนาไว้ อาชีพอื่นที่สามารถเลี้ยงชีพได้ ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตปัจจุบันได้ ทดแทนอาชีพเก่าที่เป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากวันหนึ่งข้างหน้าให้มีเหตุปัจจัยในอาชีพนั้นเนี่ย เราสามารถมีโอกาสได้ทำอาชีพนั้นได้ ถ้าเราตั้งเจตนาแบบนี้ไว้เป็นที่ตั้งวันหนึ่งเราจะออกจากอาชีพนี้ได้แต่ถ้าเราไม่ตั้งเจตนาไว้ก่อนไม่มีทางออกได้ เหมือนเราตั้งเจตนาว่าวันหนึ่งเราจะ ไม่เกิดอีก เราต้องตั้งเจตนาเป็นตัวตั้งก่อนว่าเราจะไม่เกิดอีกเพราะเราเห็นโทษจากการเกิดแก่เจ็บตายแล้ว ถ้าเราไม่ตั้งเจตนาเราจะไม่มีความเพียรไปถึงจุดหมายนั้น ดังนั้นเราตอนนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่เราทำมันผิด แต่ยังออกไม่ได้ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ ต่อจากนี้ถ้ามีเหตุมีปัจจัยในการขวนขวายหาอาชีพใหม่ที่ทำมาทดแทนอาชีพนี้ได้และยังเลี้ยงชีพได้ เราจะทำอาชีพอื่นแต่ถ้ายังทำไม่ได้ยังหาไม่ได้เราก็ทำตัวนี้ไปก่อนแต่ไปสร้างกุศลส่วนอื่นแทน อย่างนี้ก็ได้ มันไม่ใช่ว่าตัดเลยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่ายกเลิกเลยตัดเลย มันแล้วแต่อินทรีย์บารมีแต่ละคนถ้ายังไม่ได้ก็ทำตัวอื่นไปก่อน ตัวนี้ก็อยากจะทำก็ทำไปแต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีผล แค่นั้นเองแต่เราไม่ได้เป็นคนฆ่าเองเราแค่เลี้ยง แล้วส่งให้เขาเขาไปฆ่ากันเองมันก็ยังไม่ถึงขั้นผิดศีลห้า แต่มันอะไรมันผิดในสัมมาอาชีวะ ในส่วนของอริยมรรคมีองค์แปดเราไม่ได้ฆ่าเองแต่ส่งเขาไปตายมันผิดในอาชีพแค่นั้นเอง แต่ถ้าวันหนึ่ง เดินออกจากอาชีพนี้ได้ สามารถหาอาชีพอื่นได้โอเคฉันจะไป ตั้งเจตนาไว้ก่อนแต่วันนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บเงินเก็บเงิน แค่นั้นเอง เก็บเงินลงทุนอาชีพอื่นที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยาก แล้วความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นให้เชื่อมั่นในตัวนี้ ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมจำไว้ ธรรมไม่ทิ้งผู้ปฏิบัติธรรม คำว่าไม่ทิ้งผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ธรรมบันดาล แต่เพราะเราเนี่ยปฏิบัติตามธรรมเราสร้างเหตุตามธรรม ผลที่ได้มันก็ต้องได้ตามธรรม เนี่ยความหมายของคำว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติตามธรรม เราปฏิบัติตามไหมล่ะถ้าปฏิบัติตามผลมันก็ออกมาดีอยู่แล้วไงนั่นน่ะเรียกว่าธรรมรักษาเพราะเราปฏิบัติตามธรรม เชื่อมั่นไปเถอะอาจารย์ทำมาแล้ว เรื่องการละเว้นจากอาหารเลี้ยงชีพผิดเนี่ยอาจารย์ละเว้นมาแล้ว ไม่อดรอด